สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ต้องยอมรับว่าเป็นคู่รักที่มาแรงมากๆ สำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล หลังจากที่ทั้งคู่เปิดใจว่ากำลังคบหาดูใจคุยๆกันอยู่ แต่ยังไม่ใช้คำว่าแฟน อีกทั้งฝ่ายนนกุลยังบอกอีกว่า ถ้าใช้คำว่าแฟนพร้อมติดจรวดไปถึงภรรยาแน่นอน และสัมภาษณ์ล่าสุดของนนกุลยังบอกอีกว่า อีกไม่เกินสามปีแต่งแน่ สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆและคนบันเทิงไม่น้อย ต่างก็พากันแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ยินดีกับแอฟทักษอร ที่ได้เจอกับรักครั้งใหม่หัวใจเป็นสีชมพูขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่ครองโสดมาหลายปี และต่อมาถือเป็นอีกโมเมนต์ที่หลายคนคุ้นเคยกันสำหรับทุกปีสำหรับกิจกรรมการจัดงานฉลองปีใหม่ที่บ้านของมาดามแป้ง นวลพรรณล่ำซำ ที่เหล่าดารานางเอกแถวหน้าของวงการ เช่นแอฟทักษอร นุ่นวรนุช แอนทองประสม อ้ำพัชราภา ศรีริต้าเจนเซ่น นัทมีเรีย ต่อธนภพ จะมารวมตัวเพื่อสนุกสนานจัดงานปาร์ตี้เล็กๆด้วยกัน ซึ่งในปีนี้พระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์ก็ได้มาเป็นสมาชิกใหม่ในปีนี้ด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาหนุ่มนนกุล ได้รวบรวมโมเมนต์ดีๆในงานฉลองปีใหม่ที่บ้านของมาดามแป้ง โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว แถมยังเผยคำมั่นสัญญาจากสาวแอฟว่า ปีหน้าจะร้องเพลงแน่นอน ซึ่งหลายคนก็เฝ้ารอคอยจะได้ฟังเสียงเพราะๆของแอฟทักษอรกันแล้ว โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า มีคนสัญญาว่าปีหน้าจะร้องเพลงแล้วด้วยครับ ซึ่งในเวลาต่อมาแอฟก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อุตส่าห์รอดมาทุกปี ปีหน้าต้องร้องแล้วเหรอ ส่วนทางด้านของมาดามแป้งก็บอกว่า ปีหน้าคนนั้นร้องแน่ๆ ขอบคุณน้องนนท์นะคะ น่ารักมากมาย ส่วนทางด้านของสาวนัทมีเรียก็ได้มาคอมเมนต์เช่นกันว่า น่ารักทั้งคู่ปีหน้าร้องคู่แน่นอน และแฟนๆก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น นี่ขนาดพี่แอฟร้องคำเดียวนนกุลยังบอกน่ารัก ถ้าร้องทั้งเพลงต้องขอแต่งแล้วล่ะค่ะ แต่พวกเรารองานแต่งอยู่นะคะ รอดูรอชมนะคะ โดนแฟนว่าทุกวันเพราะคู่นี้ เนื่องจากเลิกงานมาไม่ทำกับข้าวนั่งไถโทรศัพท์เนื่องจากไม่อยากพลาดทุกโมเมนต์ของคู่นี้ รีบพาพี่แอฟไปเรียนร้องเพลงเลยนะคะ รอฟังเพลงคู่ เป็นพยานให้แล้วค่ะปีหน้าต้องได้ฟังเพลงจากคุณแอฟ และงานแต่งต้องได้ฟังเพลงคู่บ่าวสาวนนกุลและแอฟทักษอรนะคะ รีบๆพาจรวดให้ถึงฝั่งเร็วๆนะเอาใจช่วย งานนี้นอกจากแฟนๆจะรอฟังเสียงของแอฟทักษอรแล้ว ก็ยังรองานแต่งของทั้งคู่อีกด้วย เอาเป็นว่าเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยจ้า ไม่แน่อาจจะรวดเร็วกว่าที่คิดก็เป็นได้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ